รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทั้ง 4 คนเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทางช่อง 9 กับรายการสื่อยอดนักสืบครับ
รายการที่เปิดโอกาสให้คนหูหนวกกับคนตาบอดครับ ได้มาประชันความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อบนเวทีเดียวกันครับ
และในวันนี้นะคะ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการ Audition แล้วค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ ก็จะได้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 24 คนแล้วค่ะ
แต่กว่าจะได้มาครับ เชื่อว่ากรรมการทุกท่านครับต้องหนักใจกันมากๆแน่เลยครับ เพราะว่าผู้แข่งขันแต่ละท่านเนี่ยมีความสามารถแบบว่ากินกันไม่ลงเลยครับ
เพราะฉะนั้นครับเราไปเอาใจช่วยทั้งกรรมการและผู้สมัครกันเลยครับ
D06 เม เมธาพร คมขำ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเมธาพร คุมคำค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ วันนี้จะมาแสดงความสามารถร้องเพลงแล้วก็ทำภาษามือด้วยแล้วไม่รู้ว่าเสียงจะเพราะไหมเพราะว่าไม่ได้ร้องมานานแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่คนเดียวค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะแยกทางกันค่ะตั้งแต่เด็กๆค่ะก็มีคุณยายนะคะเลี้ยงเมย์มาตั้งแต่เด็กๆค่ะจนเรียนจบนะคะตอนนี้เมย์ก็ยังไม่เคยพบคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะเพราะว่าครอบครัวนะคะก็อยู่ต่างประเทศกันค่ะตัวเมย์เองอยู่รวมกับคุณยายค่ะก่อนหน้านี้ค่ะเมย์ก็ได้รับตำแหน่งนะคะ
ตำแหน่ง International 2002ค่ะ ความฝันอยากเป็น ซุปตาร์ซุปตาร์ของคนหูหนวกเพราะว่าตอนนี้ซุปตาร์หูหนวกต่างประเทศมีแล้ว
ก็อยาก
แต่ว่าไทยไม่มี
ก็คือว่าซูเปอร์สตาร์ของต่างประเทศอะค่ะมีแล้วแต่ว่าซูเปอร์สตาร์ในประเทศไทยอะค่ะตอนนี้ยังไม่มีซึ่งเมย์นะคะก็มีเป้าหมายในชีวิตที่จะอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในประเทศไทยค่ะ
คำว่าหากเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใครมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นรอให้ตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยล้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อตะวันแยกกายเฮาสองจากคู่ของเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยังคงอยู่ แม้ว่าเจ้าที่เกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งทนฮักคนอยู่ ที่เคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิม บ่มีอีหยังมาพังทลายความฮักเฮาสองลงได้แม้ดินสลายยังมั่นคงคืออย่างตอนเริ่ม ฮักที่แรกเคยกดให้ฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความเจ็บปวดที่เข้ามาเสริมบ่เคยคิดจาง ขอบคุณค่ะ
น้องเมย์ ได้ยิน ไหมคะได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยค่ะแต่ว่าอ่านปากได้ค่ะ
ไม่ได้ยินเลย อ๋อ
เพราะว่าจริงแล้วไม่ได้พิการมาแต่เกิดค่ะเพิ่งจะมาพิการตอนอายุ8 ขวบค่ะ
ว้าว
เริ่มใช้ภาษามือตั้งแต่อายุ13ค่ะ
เก่งมากค่ะ เพราะว่า พูด ค่อนข้างที่จะชัด คือสื่อสาร ได้ชัดเจนนะคะ
พอเราทราบว่า เกิดความพิการตั้งแต่เด็กเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าภาษาหรือว่าเสียงที่เขาส่งมามันคือแบบเอาจริงๆคือปกติมากทั้งเรื่องของประโยค
สมบูรณ์ใช่
ใช่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการแสดงสมบูรณ์มากๆแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการสื่อสารถ้าเพิ่มเติมก็อาจจะทำให้แบบว่าครบถ้วนมากขึ้น
D26 เหนือปิยโชค ม่วงเจริญ
สวัสดีครับผม ชื่อเหนือครับ อายุ 17 ปี เรียนอยู่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ วันนี้ผมจะมาวาดภาพการ์ตูนนะครับ เป็นภาพเหมือนนะครับ
ผมอยู่หอพักรวมกับเพื่อนๆครับ หอพักในโรงเรียนครับ เป็นโรงเรียนประจำครับ เวลาว่างนะครับของผมเนี่ย ผมชอบล้างจานแล้วก็ทำความสะอาดห้องครับ มีอ่านหนังสือบ้างนะครับเวลาว่างก็อ่านหนังสือบ้างครับ ผมรู้สึกว่าการมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมครับ
การวาดนะคะผมเริ่มต้นจากการวาดโครงหน้าก่อนครับหลังจากนั้นผมถึงจะแบบว่าวาดลายผมช่วงผมด้านหน้า ก็คือวาด ผมที่มาที่หน้าหลังจากนั้นก็วาดหู ตา แล้วก็ปากมาทีหลังครับ แสงเงา ช่วงที่แสงส่องก็จะสว่างและช่วงเงาก็จะเข้ม ชอบใช่ไหมครับ
เหนือ เก็บรายละเอียด สำคัญได้เกือบหมด นะคะ ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็คงรูปนี้คงจะสมบูรณ์
B07 เกรซ ชิสนุชา กระชอนสุข
สวัสดีค่ะ เกรซ ชิสนุชากระชอนสุขค่ะ อายุ 25 ปีค่ะเป็นผู้ช่วยนักวิจัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ สำหรับการออดิชั่นวันนี้นะคะ ก็ได้ขอกำลังใจจาก แม่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่คิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงต้องผ่านค่ะ ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่ค่ะ
อยากมารายการนี้เพราะว่าแบบว่าเป็นรายการที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ ใช้สื่อกันทุกวันอยู่แล้วอะค่ะแบบ Facebook Line YouTube Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่จะนำมา เตรียมในการแสดงก็คือการรีวิวอาหารเสริมแบบจะเป็นบทบาทเกี่ยวกับการทำยูทูบเบอร์การทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีการ tie-in สินค้าอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Gracie Review ค่ะ ของช่องที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือ 50 ล้านคนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเวลาเย็นแล้วเนาะ คือก็เพิ่งกลับมาจากการทำงานนะคะ แต่ว่าคือดิฉันเนี่ยก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็มีวิตามินตัวหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันทานมาประมาณ 2 เดือนแล้ว แล้วก็ทำให้ดิฉันเนี่ยไม่เคยเป็นโควิดเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นของแบรนด์หนึ่งแล้วดิฉันก็ขอซื้อสูตรเขามาแบบหลายล้านมากเลย เพื่อมาปรับปรุงเป็นสูตรของตัวเองอะค่ะ มีส่วนผสมของวิตามินซีจาก Acera Cherry 1,000 มิลลิกรัม แล้วก็มีส่วนผสมจากผลไม้จากทั่วทุกมุมโลกประมาณ 10 ประเทศนะคะ ก็จะมีแบบซิงค์มีอะไรอย่างงี้ค่ะ แบบช่วยเรื่องโควิดทั้งนั้นเลย ดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะทุกคนโอเคค่ะ สิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คนน่ะโดนสื่อหลอกเยอะ เนี่ยบางทีคนเราอ่ะแบบจะทำแบรนด์อะไรมาขาย บางทีมันทำได้ภายในอาทิตย์2อาทิตย์หนูว่ามันก็ทำได้แล้วนะโรงงาน แต่คือแบบ
ค่ะ
บางทีถ้าเราอยากขายของอ่ะ เราสามารถพูดไปทั่วอะไรก็ได้แบบเอามาจาก 10-20 ประเทศ แต่ตามจริงแบบบางทีมันเป็นสูตรที่โรงงานคิดมาแล้วอะ คือคนก็จะหลงเชื่อ หนูก็เลยแบบก็จะมาสะท้อนสื่อประมาณนี้ค่ะที่หนูอยากสื่อ
โอเคแสดงว่ามีความสนใจเรื่องสื่ออยู่แล้วแล้วก็รู้สึก
อืมแล้วก็
ใช่ค่ะ
ว่า บวกกับสิ่งที่เราอาจจะแบบว่าทำงานเป็นนักวิจัยเป็นผู้ช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นผู้ช่วยนักวิจัย
แต่ว่าเมื่อกี้การแสดงคือพยายามที่จะสะท้อนสิ่งที่แบบเป็นอีกมุมหนึ่งมุมที่อาจจะต้องระมัดระวังถูกไหมครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังสื่อในการแบบว่าบางทีเราฟังมาจากช่องนี้ช่องเดียวปุ๊บฟังเสร็จตัดสินใจซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลก่อนเพราะว่าเชื่อเขาไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดนสื่อหลอกได้
B14 ปลั๊กไฟ ชัยมงคล ฤทธิแผลง
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ฮาชิเมะมาชิตะวัตชิวาชมงคลฤทธิแผงเดสึสังจิวนิไซเดสึวัตชิวาลังสิตไดรกุโนะกะเซเดสึโยโรชิกุโอเนไงชิมัสครับ สวัสดีครับ ผมปลั๊กไฟครับชัยมงคลฤทธิแผงครับ ปัจจุบันอายุ 32 ปีย่าง 33 ครับ เป็นผู้พิการทางด้านสายตาครับสูญเสียการมองเห็นภายหลังครับ ก็ผมสูญเสียการมองเห็นตอนปี 55 ครับ ตอนนั้นผมก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สาขาการจัดการธุรกิจด้านการบินครับ ชั้นปีที่ 3 ครับ ทำอะไรไม่ได้ ต้องเป็นคุณแม่ต้องมาป้อนข้าวให้ เคี้ยวข้าวหัดเดินหัดคลานระยะ2ปี5556เนี่ยผมทำอะไรได้ไม่ได้ด้วยตัวเองเลยครับก็ผมมีแฟนเป็นหมอครับอยู่ที่ศิริราชครับ วันนั้นผมรู้สึกว่า ชีวิตเราที่คุยกันมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วครับกลับมามองที่ตัวเองครับว่าเราดีพอหรือยังที่จะอยู่กับเขาและถ้าเขามีโอกาสที่ดีกว่าเราเราควรจะให้โอกาสนี้กับเขาไปครับผมก็เลยคุยกันและเปิดใจคุยกันยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมก็บอกเขาว่าไม่เป็นไร ผมอยู่ได้ ครับและหลังจากนั้นปี57ผมก็เก็บเสื้อผ้าเข้าของไปเรียนฝึกเกี่ยวกับอาชีพคนตาบอดครับผมก็จบแพทย์แผนไทยครับผมได้เข้า คำชักชวนของเพื่อนครับเป็นเพื่อนกลุ่มตาบอดให้ไปสมัครที่ Dialogue in the Dark ครับเป็นพิพิธภัณฑ์บทเรียนในความมืดของอพวชครับผมได้ผ่านรอบ เป็นไกด์รุ่นปัจจุบันรุ่นที่6ครับแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของ Dialogue ทำงานอยู่ที่นั่นก็ประมาณ3ปีกว่าครับและมีโอกาสได้ไปอบรมเกี่ยวกับนักทดสอบผลิตภัณฑ์ครับเป็นนักชิมนัก training ทางด้านอาหารครับ ก็ปัจจุบันก็ยังเป็นนัก training ประสบการณ์ของผมก็มันทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราจะก้าวผ่านไม่ได้เนี่ย ถ้าผมไม่ตาบอดผมก็คงทำสิ่งพวกนี้ไม่ได้ครับผมก็คงจะอยู่ได้แค่สิ่งเดียวครับแต่ถ้าเราให้โอกาสตัวเองในการที่จะไขว่คว้าหรือว่าไม่ปิดกั้นตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็สามารถที่จะทำในสิ่งหลายๆอย่างได้เหมือนอย่างผม ครับขอบคุณครับ
พี่จะบอกว่า สิ่งที่ปลั๊กไฟเล่าให้ฟังนะคะ มันเป็น สิ่งที่ดีมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะเป็น กำลังใจให้กับคนที่เขากำลัง ประสบปัญหา คนที่กำลังหมดหวังนะคะ ปลั๊กไฟเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ
จริงๆแล้วการที่มาตาบอดทีหลังเนี่ยค่อนข้าง
ยาก
ยากสำหรับบางคนมากๆนะที่จะ
ที่จะปรับตัวใช่ไหมคะ
ครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็มีคนตาบอดที่มีศักยภาพสูงมากหลายคน แล้วเราก็อาจจะได้เห็นปลั๊กไฟเป็นอีกคนในนั้นก็ได้นะครับ
B12 บอย อมเรศ ประสงค์ทรัพย์
ครับสวัสดีครับผมนายอมเรศประสงค์ทรัพย์ครับชื่อเล่นชื่อบอยครับ ก็ตอนนี้ ขายสลากครับแล้วก็กำลังเรียนต่ออยู่ที่ มหาลัยรังสิตด้วยครับ คณะเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ จริงๆถ้าเป็นเป้าหมายจริงๆก็คืออยากดูแลตัวเองให้ได้ก่อนครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็พอจะเริ่มที่จะทำได้บ้างแล้วครับแล้วก็ ถัดไปนี้ก็อยากจะทำอะไรให้สังคมบ้างอย่างเช่น อยากเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำอะไรเกี่ยวกับของเรื่องของคนตาบอดนะครับเหมือนกับว่า ใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาขึ้นทาง YouTube ให้กับบุคคลทั่วไปได้รู้ว่า คนตาบอดสามารถทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างเวลา เจอคนตาบอดต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเวลาจะช่วยหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
แล้ววันนี้มี อะไรจะมาโชว์ให้เราดูบ้างคะ
ก็ร้องเพลงเหมือนเพื่อนๆมาก <laughs> นะครับ เธอคงไม่รู้เลยไม่เคยจะเข้าใจ ในความเปลี่ยนไปที่ฉันมี เราคงอยู่ใกล้กันดังเพื่อนที่แสนดี เธอคงรู้สึก แบบนั้น เพราะฉันซ่อนมันไว้ข้างใน ความในใจที่ตัวฉันมี ไม่เคยบอกให้เธอได้ฟังสักที คำคำนี้ที่ดังอยู่ก้องในใจ เสียงที่เธอนั้น ไม่ได้ยิน หัวใจฉันพูดกับเธอทุกทีที่พบที่ได้เจอ ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยจะสัมผัสถึง ให้ใจฉัน มันเปลี่ยนไปแล้วคำว่าเพื่อน
ครับขอบคุณครับ
ส่วนตัวทันก็ รู้สึกชื่นชมทางคุณบอยนะคะที่อย่างที่บอกเลยคือทันชอบตรงที่ว่าคำว่าโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆแต่ว่าพอมันมาถึงแล้วคุณบอยเห็นความสำคัญแล้วต่อให้เราจะอาจจะไม่ได้พร้อมมากหรืออาจจะไม่ได้เตรียมตัวมาตามที่เราตั้งใจไว้อะค่ะแต่สุดท้ายคุณบอยก็ยังรอโอกาสนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ลงมือทำจนทำให้เราแบบได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่เห็นคุณค่าแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมกับรายการของเรา ถ้าเราได้มีโอกาสพบกันในรอบต่อไป ก็อยากจะให้คุณบอยซ้อมไม่ว่าจะเลือกที่จะเอาดนตรีไทยมาโชว์หรือร้องมาโชว์หรืออะไรก็ตามที่จะมานำเสนอนะคะ ให้เวลาซ้อมกันมานิดนึงนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบกันในรอบต่อไป
D12 แม็กกี้ เนชนก จันทา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน แม็กกี้ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับความเศร้า เรื่องความเศร้าภายในครอบครัว วันนี้เป็นวันพ่อ ที่ผ่านมาเป็นวันพ่อ คุณพ่อมีแฟนใหม่ เราใช้ชีวิตอิสระ แต่เราอยากได้สิ่งของอยากได้ของขวัญแต่พ่อก็ไม่ได้สนใจก็ไม่ซื้ออะไรให้เราเลย
ขอบคุณครับที่ แชร์เรื่องราวให้เราฟังเนาะเป็นความกล้าอย่างหนึ่งในการที่จะ บอกเรื่องราวของตัวเอง
D23 อูสุกฤตสุขสัมพันธ์
สวัสดีครับ ผมอู๋ครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เวลาว่างนะครับ ผมก็จะทำงานขับแกร็บครับ ครอบครัวของผมและผมนะครับ อยู่ไกลกัน ครอบครัวอยู่ทางภาคเหนือ ผมอยู่กรุงเทพครับ ผมก็จะทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ สลับกันไป จะขับแกร็บในช่วงเวลาที่ผมว่างจากการเรียนครับ ใช่ครับ ทำ2อย่างครับ ความใฝ่ฝันของผมนะครับ ผมก็อยากจะเป็นนักแสดง เป็นดารา อยากเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นว่าเราก็สามารถทำได้ ผมอยากเปลี่ยนชีวิตที่เดิมๆให้ดีขึ้นครับ ครอบครัวผมกับผมเนี่ยสื่อสารกันค่อนข้างยาก แล้วก็เราจะมีปัญหากันอยู่นะครับ ผมจะสนิทกับเพื่อน เวลาที่เราสื่อสารกับครอบครัวเราต้องอธิบายเยอะนะครับ ผมก็อยากใช้วิธีการว่าเราทำให้เขาเห็นเลยว่าเราทำได้ดีครับ การเปลี่ยนบทบาทสมมุติ การแสดงสีหน้าท่าทางอารมณ์ต่างๆนะครับ ผมก็จะเลือกอารมณ์ต่างๆมาแสดงให้ชมนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความสุขในเบื้องต้นนะครับ มีน้ำ มีคนสองคนมาพบกัน พูดคุยทักทายกัน เป็นเพื่อนกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ฝากความคิดถึงพูดคุยกันและจากไป เมื่อวันเวลาผ่านไป เกิดเรื่องไม่ดี เกิดความคับข้องใจหงุดหงิดเกิดขึ้น เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ก็ได้มีการสอบถามและรู้ว่าอกหัก ทุกข์ ร้องไห้ และเสียใจ ได้มีการปลอบประโลมทำให้ยิ้มแย้มมีความสุขขึ้น และได้มาพบกันเป็นเพื่อนกันรักกันไปไหนมาไหนด้วยกัน และเข้านอนอย่างมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไป เกิดข้อคำถามขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางทีสิ่งที่เราคิดไว้ เราอยากให้เกิดในความเป็นจริง มีความสุข พูดคุยกัน แต่ชีวิตคนเรามีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป เราจะทำอย่างไร เราต้องคุยสื่อสารปรับความเข้าใจ เราต้องเรียนรู้ เราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุและผล และหาทางแก้ไขสิ่งที่เราทุกข์ใจเสียใจร้องไห้ หรือมีความสุขนั้น เราต้องคิดและพูดคุยหารือกัน ปรับความเข้าใจให้ชีวิตเราทั้งคู่กลับมารักกันดังเดิม และมีความสุข
คือคุณอูเอาสัจธรรมมาสอนเรานะคะ ให้เราได้เข้าใจ อันนี้มันเป็นธรรมดาของชีวิตเลย แล้วก็มันเป็นความจริงของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอเนาะนะคะ ขอบคุณที่เลือกเล่าเรื่องนี้นะคะ
รายการนี้นะครับเป็นรายการที่พูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดคุยกับเรื่องของสื่อไม่ว่าจะเป็นแบบทีวีสื่อออนไลน์นะครับแล้วก็สื่อก็จะมีมุมที่ดีๆที่เราสามารถเลือกใช้ประโยชน์ได้ครับ
จบลงไปแล้วอย่างสวยงามนะครับสำหรับการออดิชั่นของคนหูหนวกและคนตาบอดที่สมัครกันเข้ามาครับ
อยากรู้สิครับว่าคนตาบอดเนี่ยเป็นใครกันบ้างครับ
การ์ตูนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจแทนเพื่อนๆคนหูหนวกทุกคนนะคะ ที่ได้ทำตามความฝันค่ะ
ใช่เลยครับ ซึ่งทุกคนจะได้รู้กันแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คะแนนอยู่ที่กรรมการแล้วครับ ซึ่งเราจะมาประกาศผลกันวันพรุ่งนี้ อดใจรอกันอีกนิดเดียวครับ
จะใช่คนที่คุณแอบลุ้นแอบเชียร์หรือไม่
พรุ่งนี้ติดตามกันนะคะ
ในรายการ
สื่อยอดนักสืบ
สื่อยอดนักสืบ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ